สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นนะครับ วันนี้เรื่องสปก.อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ามี FC ทางบ้านนะครับได้ ปรึกษาผมนะครับว่าในกรณีที่ เจ้าของที่ดินหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย พอไปถึงที่สำนักงานสปก.ประจำจังหวัดแล้ว ทางเจ้าหน้าที่สปก.นะครับได้แจ้งให้เจ้าของที่ดินรับทราบนะครับว่า จะต้องมีการสละสิทธิ์ แล้วก็จะต้องเช่าในที่ดิน ที่ตัวเองได้รับสิทธิ์อยู่ นะครับยกตัวอย่างเช่นมี20ไร่ ได้ขายไป5ไร่ นะครับ ทีนี้ก็ทางเจ้าของที่ดินหรือว่าผู้ได้รับอนุญาตในที่ดินนะครับ ไม่ยินยอมเพราะ จะต้องมาเช่าบอกว่าที่ดินของตัวเอง นะครับอีก15ไร่อย่างเงี้ย ก็เหมือนไม่ยุติธรรม นะครับ จึงกลับบ้านไม่ยอมทำนะครับ ทีนี้ในกรณีแบบนี้ ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามันไม่ใช่อย่างที่ ท่านคิด การที่ท่านไม่เซ็นสละสิทธิ์หรือการที่ท่าน ไม่ยอมเช่าในที่ดิน ที่ตัวเองได้รับอนุญาตอยู่เนี่ย ท่านกำลังจะเดือดร้อนครับ ฟังผมไว้นะครับ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในเดือน2เดือนปี2ปี อาจจะหลายปี มันจะมีวันใดวันหนึ่งครับ ที่ท่านจะเดือดร้อน เพราะอะไรครับ เพราะว่า ในระเบียบข้อ 62 ทาง ระเบียบของสปก.เองเนี่ย เขาได้ผ่อนปลนให้กับคนที่ซื้อที่ดินสปก.ให้ไปยื่นเช่า และก็ให้คนที่มีชื่อในเอกสารเนี่ย ไปกันส่วน นะครับไปกันส่วนที่ ยังหลงเหลืออยู่แต่ได้ทำผิดกฎหมายมาตรา 39 คุณทำผิดเงื่อนไข แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ยึด นะครับเจ้าหน้าที่ก็ให้คุณยื่นเช่า นะเปลี่ยนสถานะจากสปก. 4-01 เป็นยื่นเช่าในที่ดินของตัวเองที่ครอบครองอยู่แทนที่จะโดนยึด แต่ให้เช่าได้ในฐานะ เคยเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับคืออนุโลมให้ไม่ยึด แล้วก็แถมยังให้คนที่ซื้อเนี่ย ได้ยื่นเช่าอีกด้วยนะครับกรณียกตัวอย่างก็คือ20ไร่กับ5ไร่นะอันนี้ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อก็ต้องยื่นเช่าเหมือนกัน5ไร่ นะครับไม่สามารถแบ่งให้เช่าได้และไอ้ที่เหลืออีก15ไร่เนี่ย ยังเป็นสปก. 4-01 อยู่ ไม่ใช่นะครับ ก็คือจะถูกเพิกถอนเลย นะครับ นะไม่ใช่นะครับเราเซ็นสละสิทธิ์แล้วก็เพิกถอนไปเลย เราก็ต้องยื่นเช่าครับ จะเดือดร้อนที่ผมบอกคืออะไรเพราะ ถ้าผ่านวันที่9ธันวาคม2568ไปแล้วนะ ทางเจ้าหน้าที่สปก.นะครับ ได้ตั้งคณะกรรมการแล้วลงมาตรวจสอบในพื้นที่เนี่ย พบว่า คนที่อยู่ในที่ดินแปลงนั้นน่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีบุคคลภายนอกอยู่ด้วย ซึ่งสปก.มีหลักฐานชัดเจนก็คือ บุคคลภายนอกนั้นได้ไปยื่นสปก. 4-163 แล้ว ก็คือคนซื้อได้ยื่นแล้วเพราะฉะนั้น ส่วนตัวคุณไม่ขอยื่นเช่าเนี่ย ก็ไม่น่าจะได้ที่ดินเนี่ยนะครับ นะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นใจนะคุณไม่ได้แน่นอนโดนเพิกถอนแน่นอนครับ เพิกถอนแล้วคนที่ซื้อ5ไร่จะได้ไหมได้ครับเพราะเขายื่นในเวลาที่กฎหมายกำหนด พี่ป้าน้าอาครับ กาลเวลา มันเดินมาถึงจุดที่จะต้อง ยอมรับชะตากรรม ยอมรับ ตัวเอง ยอมรับที่ดินจริงๆครับว่าที่ดินสปก.มันไม่ใช่ที่ดินของเราครับ ต่อให้อยู่มาตั้งแต่ปู่สังกษาย่าสังกสีรุ่นทวด รุ่นคุณพ่อคุณแม่ ตอนนั้นก็ยังเป็นเพียงแค่ที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ก็คือที่ดินภปท.5 นั่นเอง นะครับ พอมันเป็นที่ดินภปท.5 ภายหลังมามีการประกาศนะครับคุมเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ปีพ.ศ. 2518 นะครับสปก. 50 ปีนี้นะครับ ได้จัดทำแผนงบประมาณ ออกเอกสารสปก. 4-01 ให้กับชาวบ้านชาวเมืองโดยให้เอาภปท.5 ไป สอบสวนสิทธิ์นะครับขึ้นเป็นสล5ก ก็คือใบอ่อน นะครับสล5กแล้วก็มาเป็น 4-01 เพราะฉะนั้นตั้งแต่ข้างต้นเลย เอาแรกๆเลยนะครับที่ดินภปท.5 เนี่ย มันเป็นที่ดินของรัฐนะครับ สถานะมันคือของรัฐ 1,000,000%ในเมื่อเป็นของรัฐ 1,000,000%มันกลายมาเป็นของสปก.สปก.ก็ต้องดูที่ต้นกำเนิดว่ามันมาจากไหนมาจากของรัฐมันก็เป็นของรัฐครับ เพียงแต่ว่ามี การบริหารงานจากกระทรวงชัดเจนขึ้นก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชัดเจนขึ้นแค่นั้นเองครับ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับ ต่อให้ในใจตอนนี้ผมรู้ว่าหลายๆคนฟังอยู่แล้วก็ฝืนว่าเฮ้ย มันเป็นของเรามันเป็นของเรามันจะเป็นของเขาได้ยังไง มันเป็นของปฏิรูปครับ ที่ดินที่เป็นของเราจริงๆมีอยู่แค่อย่างเดียว ในประเทศไทย มีอย่างเดียวครับฟังผมไว้นะครับถ้าไม่เชื่อ ไปถามครูบาอาจารย์ไปถามสำนักงานที่ดินไปถามไหนก็ได้ครับไปถามทนายไปถามผู้พิพากษาไปถามไหนก็ถาม มีอย่างเดียวครับที่เป็นของเรา โฉนดนส.4ครับคุดแดงที่เขียนว่าโฉนดครับ ไม่ใช่โฉนดเพื่อการเกษตรคุดเขียวนะครับอันนั้นเป็นของสปก.นะครับ นะของเราจริงๆจะต้องเป็นโฉนดครับเอ้าแล้วนส.3ล่ะนส.3ก็เป็นที่ดินมือเปล่าครับนส.3เป็นที่ดินของรัฐครับ ไม่ใช่ที่ดินเรา ใช่ไม่ใช่ใครเถียงผม ถ้าเถียงผมฟังข้อความต่อจากนี้ไปนส.3เขียนว่าอะไรครับใต้คุดสีดำใต้คุดสีเขียว เขาเขียนว่า หนังสือรับรองการทำประโยชน์ในที่ดิน นั่นหมายความว่าอะไรครับ รัฐได้รับรองให้ตามที่คุณได้เข้าไปครอบครอง ทำประโยชน์ในพื้นที่เขารับรองให้ว่า โอเคคุณมีสิทธิ์ทำกินนะ แต่ ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของคุณน.3ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของคุณนะครับแต่มีสิทธิ์ทำกิน นะครับแต่มีราศีดีกว่าเอกสารหลายๆตัว ยกเว้นโฉนดนส.4อันเนี้ยเหนือชั้นฟ้าใต้ชั้นดินครับ มีอย่างเดียวในประเทศไทยครับ ที่เกี่ยวกับที่ดินที่เป็นเอกสารกรรมสิทธิ์ก็คือที่ดินนส.4เพราะฉะนั้นสปก.เมื่อไปทำการซื้อขายกันแล้วผิดกฎหมายแล้วก่อน 9 ธันวาคม ปี 2566 ต้องได้มาก่อนนะครับก็ให้ไปยื่นเช่าหรือไปเซ็น สละสิทธิ์ไปจูงไม้จูงมือกัน ส่วนคุณจะเอาไปออกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรหรือไม่ออกผมขี้เกียจพูดแล้วครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปออกหรือไม่ออก แต่อันนี้ผมกำลังหมายความว่า ถ้าไม่เอาไปออกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีให้บุคคลภายนอกเข้าไปอยู่ในที่ดินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการใช้หนี้แทนเงินกู้สัญญาเงินกู้ ซื้อขายยกให้ ได้หมดอะครับที่บุคคลภายนอกเข้าไปอยู่คุณจะต้องไปจูงไม้จูงมือกันไปเซ็นสละสิทธิ์ ถ้ากรณีเจ้าของที่ดินไม่ไป คนที่ซื้อที่ดินไปด้วยตัวเองเลยครับเตรียมเอกสารไป4อย่างครับ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน หนังสือสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเงินกู้ นะครับหรือใบเสียภาษีอะไรก็ได้ที่มันบ่งบอกว่ามีหลักฐานการเข้าทำประโยชน์จริงนะครับ หรือเอาคนที่เราจ้างมา ทำพืชผลทางการเกษตรไปเป็นสักขีพยานก็ได้แต่หลักๆเอาเอกสารก่อนนะครับแล้วก็อันที่4ก็คือสปก 4-01 จะตัวจริงก็ได้จะถ่ายเอกสารก็ได้เพื่อเอาไปหาตำแหน่งระวางนะครับ ให้ชัดเจนว่าถูกแปลงตรงแปลง นะครับทวนนะสปก 4-01 หนังสือสัญญาซื้อขายหรือสัญญากู้ยืม นะครับสัญญาเช่า นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ นะ แล้วก็ต่อมาก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของเราทั้งหมดที่พูดเนี่ยคือของเรา นะครับไปยื่นด้วยตัวเองที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดที่ที่ดินตั้งอยู่ได้เลยครับ ผมรับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินนะครับหากท่านใดยังไม่เข้าใจ นะครับ ใต้คลิปวิดีโอหาคำว่าเพิ่มเติมแล้วกดเข้าไปจะมีไลน์ส่วนตัว นะครับเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 19 นาฬิกาของทุกวัน นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ